ฝน ธนสุนธรโชว์ภาพจุดประทัดถวายพ่อปู่หลังเข้าสักการะที่วัดกาหลง โค้งสุดท้ายแล้วสำหรับวันที่หลายคนรอคอยให้มาถึง ซึ่งนั่นก็คือวันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบางคนอาจจะยังตามหาเลขเด็ดจากที่ต่างๆ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคและเมื่อไม่นานนี้เอง นักร้องลูกทุ่งสาว ฝน ธนสุนธร ได้เดินทางไปทำบุญกราบหลวงพ่อสุดวัดกาหลง และได้มีการจุดประทัดถวายพ่อปู่ปากคลองนาขวางอีกด้วย โดยฝน ธนสุนธรได้มีการโพสต์รูปตนเองขณะทำบุญผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ฝน ธนสุนธร พร้อมระบุแคปชั่นว่า มากราบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงได้ปิดทองผูกผ้าสามสีเสาเอกและเสาโท และจุดประทัดถวายพ่อปู่ปากคลองนาขวางด้วย ซึ่งงานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็พากันอนุโมทนาสาธุกับผลบุญที่นักร้องลูกทุ่งสาวได้ร่วมสร้าง ขณะที่เหล่านักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดที่จะดูเลขเด็ดในภาพ ซึ่งพบว่ามีเลขเด็ดจากประทัดได้แก่ ห้าร้อยห้าสิบห้า และเลขธูปที่จุดได้แก่ สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งงานก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันให้ดีๆ